คือเบลตั้งครรภ์ได้สักพักหนึ่งแล้วนะคะ เป็นเรื่องที่เบลปิด ได้นานมาก พยายามใช้ชีวิตปกติ ถ่ายคลิปปกติให้ทุกคนดู แต่เบื้องหลังก็คือ แสนสาหัส
ดราม่าบีเบลยูทูบเบอร์ล้านซับประกาศเป็นแม่เลี้ยงเดี่ยว ชาวเน็ตล่าพ่อของลูกไม่รับผิดชอบ กลายเป็นประเด็นร้อนฉ่าในโลกออนไลน์ หลังจากบีเบลยูทูบเบอร์ล้านซับเจ้าของช่องบีเบลวัย 26 ปี ได้ออกมาโพสต์ภาพอัลตราซาวด์ประกาศเป็นคุณแม่เลี้ยงเดี่ยว บีเบลขอความร่วมมือ ไม่พูดหรืออธิบายอะไรเกี่ยวกับฝ่ายชายหากไม่จำเป็น จะเดินหน้าต่อโดยไม่กล่าวโทษใคร อยากโฟกัสที่ตัวเองและลูก ใน TikTok บีเบลยังเผยว่า คนที่บอกจะไม่ทำให้เราเสียใจในวันแรก กลายเป็นคนที่ทำให้เราเสียใจที่สุด ถึงเวลาต้องยอมปล่อยบางอย่างเพื่อมีความสุข และสิ่งที่มีค่ากว่า เรื่องดังกล่าวกลายเป็นประเด็นร้อน จนขึ้นเทรนด์ X หรือ Twitter มีการขุดและเปิดหน้าฝ่ายชาย เชื่อว่าอีกฝ่ายกำลังเดบิวต์จะเป็นศิลปิน หลังบีเบลประกาศเรื่องดังกล่าวในวันที่ 5 พฤษภาคม เป็นวันเดียวกับค่ายเพลงแห่งหนึ่ง ประกาศยุติบทบาทของเด็กฝึกหัดในค่าย ให้เหตุผลว่าอีกฝ่ายมีความรับผิดชอบส่วนตัวที่ต้องไปจัดการอย่างเร่งด่วน มีผลตั้งแต่ 5 พฤษภาคมเป็นต้นไป
ช่วงเวลาที่ผ่านมาตอนคบกันเนี่ย ก็คือเบลก็มีความสุขดีนะคะ จน แบบว่ารู้ว่าเบลได้ตั้งครรภ์ เบลก็ได้ตัดสินใจจบความสัมพันธ์นะคะ หลังจากที่เรารู้ว่าเบลตั้งครรภ์เราได้ลองใช้ชีวิตใน part ที่เรากำลังจะเป็นครอบครัว เบลได้รู้ตัวว่า เขา มีความคิดไม่ตรงกับเบลเลย แล้วก็เขา ไม่มีความพร้อมในบทบาทของครอบครัวนะคะ ซึ่งเบลก็ค่อนข้าง เหนื่อย แล้วก็ท้อมากในช่วงเวลานั้น แล้วก็ช่วงเวลาที่ผ่านมานะคะ ทั้งครอบครัวเบลและเขาเนี่ยได้รู้เรื่องนี้ ตั้งแต่เบลรู้ว่าตั้งครรภ์เบลก็คือบอกกับพ่อแม่ตัวเองเลย แล้วเบลก็ให้เขาไปบอกกับพ่อแม่เขานะคะ แล้วเบลอ่ะก็ ไม่ได้รับ ผลตอบรับจากครอบครัวเขาเหมือนที่ ปกติที่เรารู้สึกว่าเราควรจะได้จากครอบครัวของแฟนนะคะ แล้วก็ทางเราก็ได้คุยกันหลายครั้งว่าเราสองครอบครัวเบลและเขาจะยังไงจนถึงล่าสุดนะคะ ทางเขาและครอบครัวก็ไม่ได้แสดงความรับผิดชอบใดๆอย่างชัดเจน ทางนั้นปฏิเสธว่า ไม่มีอะไรจะคุยกันแล้วนะคะ ส่วนผู้ชายนะคะ ก็ไม่ได้มีการติดต่อเบลเช่นกัน จนวันนี้พวกเราก็คือเบลกับครอบครัว เลือกที่จะ ปล่อยวางนะคะ ก็คือเราไม่อยากไปอะไรกับเขาแล้ว ทั้งผู้ชายแล้วก็ครอบครัวนะคะ
ติดตามข่าวสารสดใหม่เจาะลึกรวดเร็วทุกเหตุการณ์ได้ที่ News One